สวัสดีครับผมกล้าtk นะครับ มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับ กับส่องไกลส่องไกลสตอรี่แล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับ มาพบกันแบบนี้กันทุกวัน เท่าที่จะมาไหวนะครับ ซึ่งก็ช่วงนี้ก็มีพลังงานหายบ้างก็ขออภัยที่ไม่ได้มาทุกวันนะครับ แต่ก็ถ้ามีอะไรใหญ่ๆจะมาฝากกันอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งวันนี้มี เรื่องของเมื่อคืนแล้วกันครับเดแคลน ไรซ์กับอาร์เซนอลนะครับ ซึ่ง ซึ่งก็เปิดตัวไปเมื่อคืนนี้ทำให้หลายคนก็ได้ดีใจแล้วครับ แฟนๆอาร์เซนอลในเมืองไทยก็จะผยองเดชหน่อยเพราะว่าได้นักเตะชั้นนำมามากมาย แม้ว่าก่อนหน้านี้มีวิพากษ์วิจารณ์เรื่องของไคฮาแวร์ตซ์ที่ ยังไม่ค่อยเป็นชิ้นเป็นอันเท่าไหร่ในการอุ่นเครื่องฝึกซ้อมที่ผ่านมานะครับ แต่คือการได้เดแคลน ไรซ์การได้jurrien timber เนี่ย น่าจะเป็นการตอบโจทย์ใจแฟนอาร์เซนอลเป็นอย่างมาก เพราะว่าก็ได้ไรซ์กองกลาง ได้ทิมเบอร์กองหลัง และก็เป็นฮาแวร์ตซ์กองหน้า ซึ่งซึ่งในรายของตัวฮาแวร์ตซ์เนี่ยเดี๋ยวเชื่อว่า คงต้องดูกันอีกทีว่าเอามาเพื่อบีบ ให้นักเตะในทีมคนอื่นๆ ตั้งใจเล่นมากขึ้น หรือว่าจะมาเป็น first player นะครับ ก็วันนี้จะพูดถึง Declan Rice ครับ กับการเข้ามา นับนิ้วขำๆนะครับ พออาร์เซนอลเนี่ย ทุ่มเม็ดเงินอีกตามข่าวที่ออกมาคือ หนึ่งร้อยบวกห้าล้านปอนด์เนี่ยหนึ่งร้อยบวกห้าล้านเนี่ยทำให้ตอนนี้นะครับอาร์เซนอลในยุคของมิเกลอาร์เตต้านั้น ใช้ เงิน เสริมทัพ แค่ตอนเขามานะครับ ตั้งแต่เขามาทำทีมอาร์เซนอลแทนอูไนเอเมรี่แทน คนนั้นคนนี้เนี่ย ใช้ไปแล้ว หกร้อย ล้านปอนด์นะครับ แต่ความสำเร็จนั้นกลับมาเพียงฟุตบอลถ้วย เอฟ เอ ครับครั้งเดียวนะฮะ ปีล่าสุดก็เกือบแล้ว เกือบได้พรีเมียร์ลีกส่วนฟุตบอลถ้วยไปหมดนะครับ ฟุตบอล ไอยูไอแชมเปี้ยนส์ลีกก็แพ้ตั้งแต่รอบ รอบเพลย์ออฟของสองสองลีกเจอกันนะก็จอดป้ายไปแล้วแพ้สปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ ก็ ปีนี้ครับอาร์เซนอลจะได้กลับไปเล่นยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งดังนั้นเนี่ย พวกเขาก็หวังเหมือนกันครับ หวังจะจะได้ได้ดีขึ้นก็เลยเสริมเข้ามาเยอะหน่อย ตอนนี้กองกลาง ของ อาร์เซนอลเนี่ย ต้องบอกว่าพระกาฬนะครับพระกาฬกันทุกคนเลย ได้ไรซ์มาปล่อยตัวชาก้าไปเนี่ย โอ้โห คือทีมแม่งมูลค่าสูงมากครับ กองกลางที่มีมูลค่าสูงจริงๆนะครับ ก็ต้องดูครับว่าจะสามารถใช้งานไรซ์ในแบบไหนนะครับ จะมาแทนชาก้าเลยไหม จะมีข่าวว่าปาเตจะย้ายด้วยเนี่ย จะลักษณะแบบใด หรือว่ายังไม่พอหากองกลางเพิ่ม หรือว่าจะดันผู้เล่นเกมรุกให้มากกว่าเดิม แล้วก็ใช้ไรซ์เป็นตัวเหมือนเป็นตัว หน้ากองหลังไปนะครับ คือตามทีถ้าเล่นตามแบบที่เวสต์แฮมใช้เนี่ยไรซ์นั้น จะไม่ค่อย บุกขึ้นมานะครับ ไม่ค่อยเป็นแบบว่าไม่ค่อยเป็น box to box อะจะเป็นแนวแบบปักมากกว่านะครับ แล้วก็ค่อย change เกม เปลี่ยนเกม โยนเปลี่ยนฝั่งบ้าง หรือว่าแทงทะลุบ้าง แต่ไรซ์เองไม่ค่อยได้ขึ้นมานะครับ ส่วนใหญ่ก็คือทั้งซูเชกทั้งไรซ์เนี่ยเหมือนอารมณ์เหมือนสับกันนะถ้าเกิดลูกตั้งเตะก็จะเห็นซูเชกขึ้นไปเล่นสูงหน่อยไรซ์ก็ต่ำหน่อย หรือว่าบางทีเนี่ย ซูเชกเองที่เป็น box to box ด้วยซ้ำนะครับกับการอาร์เซนอลครับไม่รู้ว่าตอนนี้ ถ้าเกิดไม่ได้เติมกองกลางเพิ่มเนี่ยใครจะเป็น box to box ใครจะเป็นปักหลัง แต่ผมเชื่อว่าผมเดานะว่าไรซ์ น่าจะเป็นปักหลังมากกว่านะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับก็คร่าวๆกันไปกับมูลค่าการซื้อขายที่สูงมากอาร์เซนอลครับที่ผ่านมา พวกเขาไม่ค่อยจะทุ่มเงิน แต่ปีนี้ สาม คนเนี่ยไม่ต่ำกว่า สองร้อย ล้านไปแล้วนะครับ ทั้งไคฮาแวร์ตซ์ รวมถึงไอ้ทิมเบอร์ก็ไม่ไม่เบาอ่ะ แล้วก็เป็นล่าสุดกับกับเดแคลน ไรซ์นะครับ งานนี้สนุกแน่ครับอาร์เซนอลปีนี้ครับ น่าสนใจว่าเติมทุกตำแหน่งครบแล้วเนี่ย พวกเขาจะจ้าบขนาดไหนนะครับ ก็ประมาณนี้ครับผมฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เหมือนเดิมครับ เดี๋ยวถ้าเกิดมีอัปเดตเพิ่มเติมเรื่องของแมนยูล่าสุดมีกระแสข่าวว่าจะไม่ขายสโมสรแล้ว ไอ้พวกแก๊งเกลเซอร์ ยื้อมาเป็นปี ครึ่งปีเกินนะครับ ตั้งแต่ช่วงต้นปีเลยที่ผ่านมาประมาณช่วงปลายๆ ปีที่แล้วอ่ะช่วงบอลโลกอ่ะก็ยื้อมาเรื่อย สุดท้ายมาถึงวันนี้ครับ จะไม่ขายเนี่ย ถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมมาจัดให้เพราะว่าแม่ง เรื่องใหญ่มากกับนโยบายการทำทีมผมเพิ่งได้แค่ได้แค่เมสันเมาท์แค่คนเดียวเองมันก็อาจจะ ไม่ค่อยใช่เท่าไหร่นะครับอ่าโอเค ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ